สนับสนุนโดย Scott Extra Care กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh S โลกสุดขั้วในแบบคุณ
จะเสร็จแล้วนะ
ผมว่าเมื่อกี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาน้ำตาลออกดีกว่าครับ
จริงเติมน้ำได้
โมโหเลยนั่นน่ะโมโหเลย
เติมน้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่
ล้อเล่นนะล้อเล่น
ไม่ใช่ พูดจริงๆดิ
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
พูดจริงๆดิลูกอย่าเพิ่งมาหลอก โอเคแล้วนะ
หืมหอมอ่ะเหมือนแกงลาวเลยแม่
เอาไอ้นั่นมา
ครับ
ผั
ผักหวาน
ก
ครับ
เอาก้าวผักหวาน
หวาน
ได้ครับ
ใส่
ก้าวใส่
ผักหวานใส่เลยนะครับ
ลูก
ครับ
ใส่หมดเลยไหมฮะหรือว่า
โปรยโปรยมาไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
หมดนี่น้ำมันจะน้อยไป
อืม
อืม
เอาทีนี้ใส่ใบไอ้นั่นมาพอแล้ว
ครับ
ใบอะไรใบอะไรครับ
เนี่ยใบมังลักอ่ะ บางทีก็กินกับน้ำยา
อ๋อขนมจีนน้ำยาเหรอคะ
โอ
ทีนี้
อ๋อ
เคครับ
จะใส่ไข่แล้ว
ครับ
อ๋อ
เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันมีตัวพ่อตัวแม่ตัวอ่อนตัวสกปรกอะค่ะเขาจะลอยน้ำอะ
ตัวมดนั่นน่ะตัวมด
ตัวมดนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเอานี้มาล้างแล้วก็เก็บสกปรกออกล้างไหลๆน้ำหน่อยนะลูกนะ
ครับ
โอ้โหเม็ดโอ้โหไข่มดแดงเม็ดใหญ่มากนะ
เอามาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาชามมาตัก
เสร็จแล้วนะครับ
ใส่ชาม
นะลูกนะ
ผมเคยได้ยินว่าคนที่กินเนี่ยแบบเขากินแล้วเพื่อมันจะปึงปังอะไรเงี้ย
จริงป่ะไข่มดแดง
เรื่องจริงไหมฮะ ต้องถามคุณแม่นะฮะ
มีปัญหาด้านนี้แล้วเหรอ
ไม่ใช่มีครับผมถามเฉย
ฮะ
ผมแค่อยากรู้
มียัง
ถามใคร
ครับแค่อยากรู้
ยังนะ
แล้วมาถามย่าย่าจะรู้ว่าย่าจะมีอะไรมันปึงปังอะปะโถ กุ้งเอานี้ไปนุ่งกันเดี๋ยวจะเจียวไข่ให้น้องกินหน่อย
หืม
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง
อ๋อ
อ๋อ
ต่อยไข่มา
เอานวมไหมเอานวม
ผมงงนะครับ
นวมไหมนวมไหม
ต่อยไข่
ต่อยไข่มา
ครับ
นี่ครับ
ลูก
ต่อยมานะต่อยมาเก้า
อ่า ต่อยเลยนะครับ การที่เราจะทำไข่เจียวนี่เรามีเทคนิคอะไรไหมฮะ
มีอย่าคนแรง
ครับ
เดี๋ยวมันเจ็บ
อ๋อ
อ่ะตีก็สิ ห้าแล้วเหรอ
ครับ
นี่ตีไข่งี้เมื่อไหร่มันจะได้กินลูกร้องตาย
ครับ ยังไม่มีลูกครับ
ก็เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวมี
อ๋อ
อีกนานยังไม่ถึงวัยยังเป็นวัยเรียนอยู่
ลูกไงย่าก็ ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวพึ่งหรอก
เอานี่ลงไปคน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 นะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ต้องตีนะครับ
ควรนะครับ ใส่เยอะอย่างนี้เลยนะฮะโอ
โอ้โห
อ้าวก็เราจะกินมันนะ
้ คนเบาๆใช่ไหมครับ
มันจะได้ไปทั่วๆกินแล้ว
อืม
นี่เรียกไข่เจียวไข่มดหรือว่าจะทอดไข่มดน่ะเนาะ
มัน
ครับ
อ้าวก็ไข่เจียวใส่ไข่มดพูดให้มันหมด
เยอะ
อ๋อ
สิ
นึกว่าไข่มดใส่ไข่เจียว
นั่น
ได้
มองเห็นไหมกระทะเนี่ยมา น่าเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ระวังนะครับระวังนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
น้ำลงไปอีกแล้ว
ก็ตัวเองอะทำไม่เป็นไม่พูด เทเร็วๆเททีเดียวเลยโอเค
เทหมดเลย โอ้โหดูดีมาก
โอ้นะครับ
นี่บางคนเขาก็ใส่หอมแดงซอยลงไปด้วยนะถ้าเขาชอบนะลูก
อ๋อครับผม
เขาจะซอยเหมือนเราเจียวไข่เนี่ยก็ดัดจริตใส่ไข่มดลงไปหน่อย
ดัดจริตได้นะ
ต้องดัดจริตถ้าตอนย่าเป็นสาวๆนะกระดกปุ๊บ
โอ้โห นะครับ
แต่ตอนนี้เป็นยังไง
ไม่ได้
ชราแล้ว
ตอนนี้ได้ไหมนะมันอาจจะลงมานู่น
โอ
โอ้โอ้โอ้
้
ไข่แตกแล้วเนี่ย ไข่มดนะแตก
จะดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอย่างเงี้ยครับโอ
เออใช่ใช่
้
เริ่มดีดค่ะเริ่มดีดค่ะ
โอ้ เอาละครับ
ไม่ไหว
ทำท่าจะกระโดดกระโดดแล้วฮะดูดีนะครับดูดีนะฮะ ดูดีนะครับไม่ทำนะครับ
อย่าเชียร์มากนะคะจะกระดกจริงๆเทเทเท
ครับ ครับโอเคครับ หอมมากนะครับนี่ครับ
เก้าตั้งไว้ครับ
โอ้โห
ทานเลยสิครับ
โอเคทานเลย
ทาน
เก้า
สิ
พร้อมกันไหมครับ
ย่าเขาเอาใจนะเห็นหนุ่มๆมาเอาใจยิกเลย เฮ้ยเดี๋ยวก้าวต้องกินนะนี่
มันอิจฉาแม้กระทั่งแม่บังเกิดเกล้า
แก งผักหวานก้าวต้องชิม เป็นไงก้าว
ใช่ไหม
ร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
ไม่รู้สึกถึงไข่มดเลย
อร่อยอ่ะ
โอ้ นี่ผมมีอะไรจะบอกก่อนที่จะบอกนี่โอ้โหเหนื่อยเหลือเกินขอเพิ่มพลังหน่อย
อย่ามาตลกแบบนี้ตลกบริโภค
เหนื่อยมาก
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่มีแรงแล้ว
ขั้นนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ร้อนใช่ไหม เฮ้ยอามตาไหลเลยอ่ะ
มีโอ้โห
เป็นไงอา
มีเรื่องจะมาบอก
มีอะไรอ่ะ
มีคนเขามาบอกว่าลูกเขาหาย
เอ้า
แม่ก้าวหรือเปล่า
แม่ก้าวเปล่า
จริงเหรอ
ไปเรียกมาดิอาไปเรียกมา
แต่จมูกนี่โด่งเหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
ไปเรียกมาดิอา
แม่ครับแม่ครับมาเลยครับ
โอ้โอเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมแม่มดถึงบุกมาถึงครัวกลมกิ๊กแล้วแม่มดเป็นแม่ใครแม่ก้าวหรือไงไอ้ยะช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันจ้า
สังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น
อร่อยขั้นเทพทั่วไทยกับคาเนชั่นวันนี้แก้วพามาที่ร้าน Two for Bistro Bar อยู่ที่ CDC กรุงเทพนี่เองครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ สวัสดีครับพี่สาครับโหเสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับ บอกว่า Pork chop หมูดำย่างของที่นี่นี่รสชาติอะไรขั้นเทพเลย
เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านเราเลยครับ
ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องขอเคล็ดลับสักนิดแล้วล่ะครับ
อ๋อได้ครับ
เริ่มจากอะไรครับพี่สาครับ
ขั้นตอนแรกหมักหมูก่อนก็จะมีเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกและเคล็ดลับความอร่อยของร้านเราอยู่ตรงนี้ครับ
สังเกตความอร่อยสังเกตที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราจะใส่นมข้นจืดคุณภาพสูงลงไปหมักระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำเกรวี่ olive oil ผัดกับเห็ดหอมสดเห็ดฟางเห็ดพอชินี่ครับวิปปิ้งครีมน้ำเกรวี่จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือเมื่อซอสของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาย่าง pork chop เมื่อ pork chop สุกแล้วก็ราดด้วยซอสเกรวี่
อร่อยสุดๆเลยครับเนื้อหมูนุ่มหอมอร่อยลงตัวดีจริงๆครับอร่อยขั้นเทพแบบนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพแล้วก็ gift set จากคาร์เนชั่นให้เลยครับ FNN เปิดบริการใหม่ FNN Cooking Hotline บริการให้คำปรึกษาและตอบทุกคำถามเรื่องความอร่อยโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอยากปรึกษาเรื่องสูตรการทำอาหารสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ข้างล่างนี้นะครับสนับสนุนโดยสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่น